Up. i just saw our team สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยสวัสดีครับพวกเราทีม i dance all ท e a ครับเย้ energy เขามีจริงเลยแล้วก็สกิลการเต้นว้าวเท่มากๆเลยอะแบบเสื้อหงเสื้อผ้าเขามาเป็นทีมแล้วก็สไตล์การเต้นชัดเจนมากอันนี้มีอะไรบ้างรวมกันอยู่คะในโช์นี้สไตล์การเต้นของเรามี locking locking แล้วก็ house house อ่าอันไหนยากกว่ากัน house เพราะว่า locking เราถนัดใช่ไหมเราถนัดอยู่แล้วรู้เปล่ามันเป็นสไตล์เริ่มต้นที่เราต้องเรียนอะไรเพราะมันคือบเรียนก่ะเป็นครูดีใจแย่เลยเป็นสไตล์ที่เราต้องเรียนแล้วอ๋อน่ารักอ่ะแล้วดูไม่เหนื่อยนะทีมนี้ดูแบบเก็บแรงได้ดีหรือว่าเก็บอาการอยู่หรือว่าจริงๆเหนื่อยหลอกที่ได้เรียนมาก ตื่นเต้นไหมคะมาแข่งเวทีนี้ตื่นเต้นครับอขอตัวแทนอีกสักคนก็ได้ส่งมาให้ใครดีให้น้องเลือกเลยไม่ใ่ผักผักเอกอยางลวดเร็วเฮ้ยอาแนะนำตัวก่อนชื่ออะไคะสวัสดีค่ะไปเตยค่ะไปเตยแันคลับเยอะมากยอน ถามว่านนตื่นเต้นไหมมาแข่งเวทีนตื่นเต้นค่ะแล้วเราได้ซ้อมกันนานไหมคะซ้อมกันประมาณสองเดือนนะคะประมาณสองเดือนแล้วในการซ้อมเนี่ยเราเจอแบบอุป,ปรสรรคอะไรบ้างไหมพี่ขอโทษเอาไปใบเตยอจาจจะยังไม่เจอคนียักหน้าแล้วมีจริงๆค่ะอะไรยากบ้างเวลาซ้อมด้วยกันเลยเงี้ยก็มันจะมีทะเลาะกันบ้างค่ะเวลาเหนื่อยเหมือนแบบบางคนก็ ไม่อยากเต้นแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้วเ,เ,เราแรงหมดแล้วแต่บางคนยังเอาอีกยังอยากเต้นอีกอะไรอย่างนี้แต่ว่าน้องๆก็คือมีเป้าหมายเดียวกันอยากทำวันนี้ให้เต็มที่ที่สุดนะคะแล้วก็โชว์ออกมาดีจริงยังไงปรบมือให้กับไอเด้นออกอาวทีนะคะไปทักก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะตอนรอรุนประกาศผมช่วงทำคำนั่นเองผมว่าเมื่อกี้ก็มีเล่นของไหมคุณยังไงคะคุณก็เหมื <c oughs> อนช่ <c oughs> องอาถาแล้วเขาเป่าเลไ